ยกูไม่ค่อยอยากเชื่อมึงเลย นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะที่ต้องมาถ่ายใหม่เนี่ยเอาไหนดูสิ
เอ้า
ไอ้แกบอกเขียนว่าไงนะ
ยากกับด่านนี้อ่ะ
อ๋อ กูกูลืมไปเลยว่ามันไม่มีบท ว่าไม่ได้เขียนบทกันนี่หว่า ไหน มันตายไปแล้ว มันยังไม่ให้กูเล่น หาสีแตกเนาะ ไหนนะ ไหนดูซิว่าแกมันจะไปรอดได้ขนาดเนี้ย
เราต้องมีสมาธินะคะ
ทำมันที่คือมึงคือการขาดคนดูเนี่ย แล้วเขา
แล้วเราก็กระโดดขึ้น
เปลี่ยนแมปไหม
ไม่ นั่นมันไม่ผ่านก่อนก็
เออ แต่มึงกล้า
ฮึบ ได้ละครับท่านผู้ขี้เฮ
กูว่าช่องเรานี่แหละจะโดนแบน แม่งพูดคำหยาบเยอะชิบหาย เออไม่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าช่องอื่นก็น่าจะพูดคำหยาบอยู่ อืม ไหนนะ ก็ดูสิ
กูถึงด่านนี้
อ๋อ ด่านนี้เหรอ
เอากูเตี้ย
กระโดดไม่ถึงเหรอ อะไรอ่ะ
เอ้า เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ฮะ
อ้าว
ฮะ
งงกันนะสิครับ
มัน มันว้ามาด่านเก่าเฉย
อ้าว
เอ้า กูก็ไม่รู้เหี้ยเลย
อ้าว กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ก็กูไม่ ก็กูเล่นแบบนี้แพ้ แพ้แล้วก็กดออกเลย กูไม่เล่นแบบอื่น โอ้โห ผ่านมาเยอะขนาดนี้เหรอไอ้แก๊ป
ไป เปลี่ยนแมปเถอะ
เออ เปลี่ยนแมปเถอะ อ่ะจบ
เราไม่เปลี่ยนแมปนะ
อ่ะคราวนี้ก็จบคลิปแล้ว เดี๋ยวเราขอลาไปก่อน ไอ้แก๊ป ไอ้แก๊ป ไม่ได้ทำไง เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย